กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมดีพร้อมเปิดตัวโครงการ Fashion Hero Brand เพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายไทย โดยมุ่งเน้นการพัฒนาแบรนด์และผลิตภัณฑ์ให้มีเอกลักษณ์ความเป็นไทย ยกระดับสู่สากล และสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจกว่า 100 ล้านบาท ทางด้านของนายสุรพล ปลื้มใจ รองอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ได้กล่าวว่าอุตสาหกรรมเสื้อผ้าไทยมีศักยภาพ แต่ยังเผชิญความท้าทายหลายด้าน โดยโครงการนี้จะช่วยเสริมสร้างความสามารถของผู้ประกอบการ สนับสนุนการสร้างแบรนด์ และขยายโอกาสทางการตลาด โดยใช้กลไกซอฟต์พาวเวอร์เพื่อสร้างคุณค่าและความยั่งยืนให้กับอุตสาหกรรมแฟชั่นไทย
จุดประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้เนี่ยเพื่อเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์นะคะให้กับ Hero Brand นะคะด้านแฟชั่นด้านเครื่องแต่งกายนะคะซึ่งทาง Soft Power Fashion เนี่ยมีหน้าที่รับผิดชอบนะคะมีอนุกรรมการที่ดูแล 4 สาขานะคะแล้วก็ มีเสื้อผ้ามีเครื่องสำอางนะคะ Beauty มี Jewelry และก็ Craft นะคะวันนี้เนี่ยก็เป็น Kick Off ของ การ เปิดงานอบรมนะคะ ที่คัดสรรมา 25 แบรนด์
ค่ะ
เพื่อที่จะมาคัดเลือกเป็น Product Hero นะคะเป็น Hero Brand Fashion แล้วก็จะมี 5 แบรนด์นะคะจากตรงนี้เนี่ยที่ผ่านการอบรมแล้วเนี่ยจากดีไซเนอร์ชั้นนำของประเทศนะคะที่จะมาช่วยเหลือโครงการนะคะ ซึ่ง 5 แบรนด์นี้เนี่ยจะนำไปแสดงที่ต่อยอดนะจากผู้ ผลิตที่ทำด้านสินค้าอยู่แล้วนะคะสามารถที่จะนำสินค้าที่เกิดจากการฝึกอบรมนี้แล้วเนี่ยไปแสดงต่อที่ Central Stage ที่ฮ่องกงนะคะ ถ้ายังไงฝากอาจารย์การ์ตูนแนะนำนิดนึงว่า
ค่ะ
ใครมาอบรมบ้าง
ค่ะต้องบอกว่าจาก ที่สมัครมาค่อนข้างเยอะนะคะแล้วเราก็ คัดออกมาเนี่ยจริงๆอะเราจะรับแค่25แต่ว่าเนื่องจากผู้ประกอบการเนี่ยเก่งมากเราก็เลยแบบ ขยายไปเป็น28แบรนด์นะคะแล้วก็จะมี ผู้ที่เป็นดีไซเนอร์ชั้นนำของประเทศไทยนะคะมา ให้คำแนะนำอบรมนะคะบ่มเพาะผู้ประกอบการนะคะยกตัวอย่างเช่นคุณจอมแบรนด์เธียเตอร์ใช่ค่ะคุณอู๋วิวัชรวิทย์นะคะซึ่งเหมือนเป็น
Theater
role model แล้วว่าให้ทำยังไงให้แบรนด์ประสบความสำเร็จแล้วก็
เพราะเขาทำได้มาก่อน
มีความเป็นสากลด้วยใช่ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้แต่ละแบรนด์เนี่ยค่ะก็จะมีผู้ประกอบการแต่ละท่านเนี่ยก็จะเข้าร่วมอบรมทั้งหมด5วันนะคะเพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงานให้มีความเป็นอินเตอร์มากขึ้นเข้าสู่ระดับสากลมากขึ้นนะคะทางนี้เรารวมตั้งแต่เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแล้วก็รวมไปถึงกระเป๋ารองเท้าด้วยค่ะ
มีกระเป๋ารองเท้าด้วย
มีกระเป๋ารองเท้าอยู่ด้วยนะคะ ก็เรียกว่าตั้งแต่หัวจรดเท้าก็ต้องสวยด้วย แล้วก็สร้างแบรนด์ไทยให้ไปอยู่ระดับสากลให้ได้ด้วยค่ะ
ค่ะ
สมชื่อที่บอกว่าเป็น hero brand ของพวกเรานะคะ ก็ต้องบอกว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยมันจะมีความเป็นไทยอยู่ในนั้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดภูมิปัญญาหรือ material ต่างๆ ซึ่งมาผสมผสานกับแฟชั่นยุคใหม่ให้มีความเป็นระดับสากลมากขึ้นด้วยนะคะ
ก็คืออันนี้เราเรียกว่าต่อยอดนะคะ เพราะว่าในประเทศเนี่ยก็คือเราก็สามารถที่จะค้าขายได้อยู่แล้ว แต่อันนี้เนี่ยก็คือหมายความว่าอบรมเพื่อให้ไปเหมาะกับตลาดต่างประเทศนะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ตามทีโครงการก็หวังว่าจะได้ ลูกค้านะคะในการที่ออกงานที่ Central Stage นะคะ ก็เป็นการนำรายได้เข้าสู่ประเทศอีกทางหนึ่งนะคะวันนี้ก็เป็นจุดประสงค์ของ Soft Power นะคะที่จะนำศักยภาพนะคะภูมิปัญญานะคะความรู้ความสามารถนะคะของ เด็กไทย ดีไซเนอร์ไทยนะคะ ในเรื่องด้านของแฟชั่นเนี่ยออกไปสู่สากลนะคะอันนี้คือเจตนาของ Soft Power นะคะที่ทางคณะอนุกรรมการช่วยกัน คิดขึ้นมาว่าจะทำให้ไปได้ยังไงนะคะแล้วก็ เชิญผู้ที่มีความสามารถเฉพาะทางมา ช่วยฝึกอบรมนะคะเพื่อสร้างความเข้าใจเพื่อจะทำค้าขายต่อไปได้ในอนาคตค่ะ
เหมือนยกตัวอย่างวันนี้หน่อยไหมคะ อย่างวันนี้มีเชิญคุณจิรโรจน์มานะคะ เจ้าของ SC Grand มาก็ให้ความรู้เกี่ยวกับแฟชั่น Sustainable เนาะว่าจะออกแบบสิ่งทออย่างไงให้มีความยั่งยืนร่วมกับงานแฟชั่นด้วยนะคะ แล้วก็มีคุณฝนวินแบรนด์วินภัทรลินนะคะ ซึ่งเป็นดีไซเนอร์ไทยที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีไปโชว์งานที่ต่างประเทศมาแล้วนะคะ แล้วก็มีคนดังมากมายเนี่ยใส่แบรนด์นี้ไม่ว่าจะเป็นแบบแจ็คสันหวังหรือใครๆก็ใส่แบรนด์วินภัทรลินคราวนี้ก็จะได้เป็นโมเดลว่าเขาทำยังไงนะคะ ที่เหล่าคนดังหรือคนทั่วโลกเนี่ย ถึงให้ความสนใจกับแบรนด์เขา
ก็ อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วก็คือ นักออกแบบไทยนะคะหรือว่าช่างฝีมือไทยก็มีฝีมือซึ่งสามารถไประดับโลกได้นะคะก็อยากให้มีความเชื่อมั่นนะคะว่า สินค้าไทยเนี่ยก็มีคุณภาพนะคะแล้วก็มีรูปแบบที่ดีทัดเทียมต่างประเทศเพราะฉะนั้นก็เราก็มาช่วยกัน ซื้อสินค้าไทยนะคะแล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุน อีกทางหนึ่งนะคะเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับ ชาวไทยเรานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือธุรกิจของแฟชั่นค่ะ
ก็ อย่างที่ หม่อมหลวงภาวินีพูดนะคะ ก็คืออยากให้เชื่อมั่นในศักยภาพของคนไทย ดีไซเนอร์ไทย material ไทยเนาะงานช่างฝีมือของเราจริงๆพวกเราพร้อมหมดเลย มีตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราสนับสนุนสินค้าไทยด้วยกันเองเนี่ยเชื่อว่าวันหนึ่งมันก็จะ แผ่กระจายไปกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วทำให้คนต่างชาติเนี่ยก็หันเข้ามาสนใจด้วยเช่นกันนะคะ